โอ้ยลงน้ำแข็งโคตรชอบอะ ของเยอะไอ้เหี้ย ป่ามึงดูเราจะลงตรงไหน เออ กูบอกว่าเวลาเล่นเนี่ยอยากจะแยกกัน เดี๋ยวมันจะตายควาย ถ้ามึงเล่นแยกกันมันจะตายกูบอกแล้วว่าถ้าเล่นอยู่ด้วยกันมันจะชนะ โอ้ยเพิ่งล้มถึงพื้นไงวะ มึงนี่ลงช้าจริงๆโอ้ยกูเก็บไปหมดแหละ
Skill on cooldown. Head there.
ไอ้ผี มึงได้ยินกูไหมเนี่ยเฮ้ย
ได้ยินได้ยิน แล้วทำไม
Head there.
ทำไมกูได้ยิน
ไม่มีละ นึกว่าไม่ได้ยิน
เหี้ย
พัดเจอคนว่ะ
เจอคาว่ะ
กูเจอคนว่ะ
คนอยู่ไหน
อยู่กับกูอ่ะ
อย่าไอพีเอาดีๆมันอยู่ไหน
เอาจริงมาเร็วๆอย่าสลัมมึงอ่ะ
สลับไป
มึงเห็นไหม แล้ว
อยู่ตรงไหนวะ
ลำไหลอ่ะมึงเห็นมึงเห็นหน้าเต็นปะ
เออ
นั่นไง
อ๋อ
พัดมาดิเข้าดิ ยีพัดลัดจ้ะ เฮ้ยแม่งว่า
เฮ้ยขอลูกกระสุนซองดิ
เอาไปดิเอาไปดิ
เออเล่นซองเหมือนกูเลยไอ้ที่นี่เล่นปืนเหมือนกูเลย
เฮ้ยมึงลอกกูอ่ะ นี่ก๊อปกู
ทำไมวงบีบเร็วบีบแรงขึ้นวะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมึงว่าไหมผู้หญิงห้องเราอะแม่ง ไปแล้วเด้อ
ไอ้พีรอก่อน ไอ้พี มาช่วยเพื่อน เฮ้ยหาเหรียญชุบเพื่อนดิ
นี่ตัวแรงกูไอ้พัดเร็ว
ไหนวะ skin มอไซค์มึง
เห็นปะ
เออ
สีม่วงอะ skin สีม่วง
กูเห็นแต่ skin กู โอ้มึงโอ้ยยังเล่นเกมไม่ได้สักตาเลย
เฮ้ยเราไปตู้ชุบแล้วเราไปซื้อไอ้นั่นกันไหมแล้วเราก็ไปเปิดไอ้นั่นอ่ะ
ไปชุบเพื่อนก่อน
ไอ้นั่นไปชุบแล้ว
ถ้าไปซื้อของอ่ะ
โคตรเหี้ย เอ้ยเอามันไปซื้อของ แรงแรงแรง
รอมันชุบก่อน ไอ้สัสเลย
ไปไม่ไหว แรงแรงเกิน เนี่ยมึงเห็น skin กูไหม
อ่ะไม่กูไม่เห็น มึงลองลงอ่ะมึงคอยกูดูกูนั่งสัก
กูก็ไม่เห็น
พัดขึ้นดิ เฮ้
เวลามึงขึ้นรถมึงจับปืนแย่ ทำไมมึงต้องนั่งกอดมันด้วยวะ เฮ้ยพี่คน
ไอสัตว์ใจเอ้ยเอ้ยโตเกียวอีนี่มี ชีวิตแม่ตายแม่หมด เอ็นี่นี่เนี่ย ดาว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  ไอ้พาชุบหลังหลังหลังไอ้วอไอ้วออู้ไอ้พันแม่ง
โอ้ ไอ้วออะไรกูตั้งไม่ทัน
ฮัมมิงซัวเพื่อนชุบแล้ว ไอ้เพื่อนเพื่อนปล่อยปล่อยเพื่อนยิงหาพ่อมึงไงเพื่อน ยิงเดียวเอายิงเดียวเอาทีเวลานี้รอมันชาร์จเออเจริญเจริญ เฮ้ยซ้ำซ้ำก่อนซ้ำก่อน เพื่อนเพื่อนเล่นงี้เลยเล่นงี้เล่นงี้
ทำไมเพื่อนเราตึงจังวะ
ใช่ไหม
เราก็ต้องมาฟาร์มใหม่ กูรู้แล้วกูจะไปฟาร์มที่ไหน
ที่เดิมครับ
ไม่ใช่ เพื่อนชุบกูตรงไหนวะเมื่อกี้ โอ้โหพี่มีคนลงเต็มเลยกูไม่กูไม่อยู่หรอกเด้อ
โอ้ยเหี้ย
กูอยู่ดีกว่า
เอดับเอดับ
อยู่ก็ได้
Double kill.
เย้ยหลายตัวเลย กูไม่รู้แต่กูโกยของกูได้กูก็โกย
กูได้ของเยอะอยู่เนี่ยลงมา เฮ้ยเพื่อนช่วย
ได้ปะ
เพื่อนมาช่วยกูด้วย แต่กูไม่มีปืนชาร์จเลยเพื่อน หลังเลยเพื่อน
เอาของกูคืนมาด้วย เนี่ยสองควงกู กูได้ของ
ไอ้เหี้ยกูโดนสอย โอ้โห
อืม อาจจะกูจุงมึงไม่เป็นไร
อ้างหรือ ผีไม่ต้องชูบมึงจะตายอ่ะเอ้า
กูไหวเพื่อน กูมีหลวงอะหลวงกระกระทะหลวงพ่อเข็มอยู่มั้ง
เฮ้ยกูมาเก็บไอ้ดอกนี้ดีไหมวะ โอ้ยเหี้ยเหี้ยกูตาย ชุบพีคนเป็นสิบเลย
ลงมาทำพี่อะไรเนี่ย ไอ้พาด ลงมาทำไมตรงเนี้ย
กูจะขึ้นบ้านตรงนี้
นั่น พัดมึงตายเถอะไปเล่นซีซีกัน
เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งรีบ
ปืนอันนั้นดีกว่าไอ้พัด ปืนอันแรกไอ้พัดมันดีกว่าอะไรแต่มึงไม่เชื่อกูอะ
กูชอบเล่นปืนนี้มาแล้วแต่คนถนัด
เล่นเสร็จแล้วเล่นแรงใหญ่ต่อไหม ฮะ
อะไร
เสร็จแล้วเล่นแรงใหญ่ต่อไหม
โอ้แล้วแต่
โอเคแรงใหญ่ พัดดูดิมันมีศพไหม มึงไม่ยอมอ่านดูเหี้ยอะไรเลย ตรงไอ้วอลอะเอ้ยครัว พัดค่อยๆวิ่งเข้าไปค่อยๆวิ่ง อ้อมอ้อมมาอะ ใช้สมองใช้สมอง อ้อมมึงก็วิ่งไปดิเอามึงรอใครตัดบินล่ะ
อีกสัตว์จะมีคนไรเวน
คำว่าลอยมึงรู้จักปะเห็นไหมหน้ามึงก็มีตัว อยู่ในน้ำก่อนอย่าเพิ่งขึ้น บอกแล้ว
อีถ้ากูอยู่ในน้ำกูก็โดนไอ้นี่ยิงอยู่ดี ไอ้สัตว์กูเผลอไปกดไลค์มัน
เออว่ะ
ไม่เผลอ
ไปแรงใหญ่
กูเผลอกดไลค์มัน ไอพีแรงสี่สี่กูเล่นไม่ได้แล้วแรงใหญ่อ่ะ
Dominating. Unstoppable!